ิดมาด้วยความใกล้ชิดกับพุทธศาสนาและทรงนำหลักธรรมมาหล่เอเลี้ยงพระราชารไทยในการเท็นพระราชกร,รณียกิจและก็ดำารงพระองค์แม้ในเวลาที่ประสบกับโลกธรรมทั้งหลายซึ่งเป็นธรรมดาของบุคคลในโลกที่จะต้องเผชิญ ระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระราชศรัทธาในประวัพุทธศาสนานับตั้งแต่ครั้งยังทรงพระเยาว์จบจนเถลิงถววันราชสมบัติเมื่อครั้งทรงนำรงพระราชอิสริยยศสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าวชิลาลงกรทรงเข้าพระราชพิธีแสดงพระองค์เป็นพุทธมามะกะเมื่อวันที่3มกราคมพุทธศาาักราช2509ณพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนาศาสดาราม จากนั้นทรงมีพระราชาศรัทธาออกพนวนโดยพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรูมิพลดุเญญมหาราชบรมนาถบปพิปรดก้าโปรดก,ร,กรมอบให้จัดงานพระราชพิธีนวัดพระศรีรัตรนาศาสดารามในวันที่6พฤศจิกายนพุทธศักราช2521ทรงได้รับถวายพระสมณน,นามว่าว,าวาชิลารังการโนประทับนวัดประวัณิเวศพิหารและทรงลาสิกขาในวันที่20พฤศจิกายนพุทธศักราช2521 วันที่6กุมภาพันธ์พุทธศักราช2560พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระบรมราชโอ,องการโปรดสถาปนาสมเด็จพระมหามุนีวงศ์ อัมพรอัมพโรจเจ้าอาวาสวัดราชบพิตร,ร,รสถิตมหาศีมารามเป็นสมเด็จพระอริยะวงศ์สาคตยานสมเด็จพระสังฆราชสกุลมหาสังฆปริณายกเป็นสมเด็จพระสังฆราชพระองค์แรกในรัชกาลที่10และ,สะเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชพิธีสถาปนาสมเด็จพระสังฆราชสกุลมหาสังฆปริณายกพระองค์ที่20แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ณพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามในพระบรมมหาราชวังเมื่อวันที่12กุมภาพันธ์พุทธศักราช2560 ทรงบำเพ็ญพระบารามีในทางพระพุทธาศาสน,นาหลายด้านนะครับตัวอย่างเช่นเนคขมบา,ารามีในส่วนของการเสด็จออกทรงพระพันดวดในคราวที่ยังทรงดำรงพระ,พร,ะาร,ราชนิรนธราาที่สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชชกุมารได้ทรงปฏิบัติพระองค์เป็นสมณะ อย่างเคร่งครัดอยู่ในพระธรรมวินนยทรงศึกษาพระธรรมโดยตลอดระยะเวลาที่ส่งพระพนวดวัดพระศรีรัตนาส,สดารามและเสด็จไปประทับที่วัดบวร,เริเวศยิหารหลักฐานปรากฏเลยว่าการศึกษาพระธรรมวินนยของพระองค์เป็นไปตามตารางและไม่ทรงเคยขาดในการที่จะส่งศึกษาพระธรรม ต่อมาในพระราชพิธีบรมราชาพิเศษพุทธศักราช2562พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินนวัดพระศรีรัตนศาสดารามพระบรมมหาราชวังทรงมีพระราชดำรัสประกาศพระองค์เป็นพุทธศาสนูปถัรมพว่าคาแต่ประสงค์ผู้เจริญแต่เดินมาข้าพเจ้าได้มีจิตตถาเลื่อมใสและได้ถึงพระรัาตรัยเป็นสนานะด้วยวิธีนั้นๆอยู่แล้ว ฉะนั้นบัดนี้ข้าพเจ้าได้ถลิถสวันยรราชสมบัติรมราชาพิเศษแล้วจึงขอมอบตัวแด่พระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าและพระสังฆเจ้ากะได้รับการจัดการให้ความคุ้มครองรักษาพระพุทธศาสนาโดยชอบธรรมตลอดไปข้าแต่พระสงค์ผู้เจริญขอพระสงค์ จงจำไว้ด้วยดีว่าข้าพเจ้าเป็นพุทธศาสนาโนปรัมพกเถิดพระองค์ทรงห่วงใยพระสงฆ์ที่อาพาธและทรงให้ความสำคัญต่อสุขอ,อนามัยพื้นฐานและพชนาการที่ดีของพระสงฆ์จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เชิญสิ่งของพระราชทานเครื่องอุปโภคบริโภคและวิชาัน์ทางการแพทย์พ,พระราชทานไปมอบแก่โรงพยาบาลสงฆ์อีกทั้งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ทรงรับพระพิสุขซึ่งอาพาธเข้ารับการรักษาพยาบาลไว้เป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเครายังความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่คณะสงฆ์อย่างหาที่สุดมิได้พรบเสด็จพระราชดำเนินไปทรงปฏิบัติพระราชกิจทางศาสนาเสด็จพระราชดำเนินทรงเปลี่ยนเครื่องทรงพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรน,นวัดประศริรัตนศาสดา,ารามตามฤดูกาลเสด็จพระราชดำเนินไปทรงบำเพ็ญพระราชกุศลในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา วันมาฆบบูชาวันวิสาขาบูชาวันอาสารหาบูชาวันเข้าพรรษาและการถวายภาพพระกรินหลวงตามวัดต่างๆหลังวันออกพรรษา อีกประการหนึ่งที่เป็นพระบารมีธรรมสำคัญที่สะท้อนเห็นถึงน้าพระราชาไทยในทางพระพุทธศาสนา,านก็คือโปรดที่จะบำเพ็ญมงคลข้อหนึ่งที่เรียกว่าธรรมสากัจฉาคือการสนทนาธรรมหลายๆครั้งที่ทรงใช้หลักธรรมของครูบาอาจารย์เหล่านั้นเนี่ยมาเป็นเครื่องบำร,รุงพร,ระกำลังแน่นอนว่าการที่จะเป็นผู้นำในแวดวงต่างๆก็จะต้องอาศรรัยกำลังทางธรรม ในการถัดดัดก,การเป็นพระประมุขของบ้านเมืองก็ดีการเป็นศาสนุปธรรมภกของศาสนานก็ดีเฉะนั้นธรรมะที่ครูบาอาจารย์เหล่านี้ได้เคยถวายไว้เนี่ยก็ยังอยู่ในพระราชาไทยัยเสมอความเหล่านี้ประสงฆ์ปณิกรภายนอกอาจจะไม่ทราบแต่ว่าเราลองได้ศึกษาพระราชาประวัติอย่างลึกซึ้งแล้วเราจะพบว่าพระองค์อยู่ในทางธรรมไม่ได้เคยคาาเพื่อนไปจากพระบาทสเมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทา,านพระบรมราชาูปธรรมแก่การคณะสงฆ์ทั้งในแง่มุมของการศึกษาทั้งในแง่มุมการปกครอง พราะว่าพระมหาก,กษัตริย์ตามกฎหมายทรงเป็นพระบระมราชูป,ปถัมภ์กของคณะสงฆ์โดยตรงดังนั้นการพระราชทานสถาปน,นาสมเด็จพระสังฆราชก็ดีสมสสเด็จพระราชาคณะก็ดีพระราชาคณะหรือพระครูสัญญาบัตรรวมถึงตำแหน่งปกครองทั้งหลายที่ยังอยู่ในพระเนตรพระกานที่จะทรงเลือกเฟ้นบรรดาศาสนบุคคลที่เหมาะสมเข้ามารักษาการพระศาสนาและรับภาราธุระให้ยังคงดําเนินอยู่ต่อไปในทางพระพุทธศาสนาเราจะบํารุงพระศาสนา เราต้องมองมิติของพระศาสนาออกเป็นหลายแง่มุมแง่มุมหนึ่งก็คือศาสนธรรมธรรมของพระพุทธองค์นั้นคือพระศาสดาที่ยังดำรงพระชนอยู่ในปัจจุบันเช่นการรักษาศาสนธรรมพระราชทานพระบรมราชูปถัมภ์แก่การศึกษาพระปริยติธรรมสองแขนงหลักๆของบ้านเมืองเราคือแผนกธรรมที่เรียกว่านักธรรมและธรรมศึกษาและพระบรมราชูปถัมภ์ที่พระราชทานแก่แผนกบาลีคือการศึกษาภาษาบาลีเพื่อให้เข้าถึงพัตไตรปิฎกออภถกถาดีกา ที่เป็นต้นเขาของพระศาสนาให้บริสุทธิ์บริบูรณ์ได้พระบาทสมเด็จพระจี๋ทรงอุปถัมภ์บำรุงด้วยพระราชทรัพย์ด้วยกำลังพระราชฉันทัไทยอยู่โดยตลอดไม่ต้องไปดูที่ไหนอื่นใกลเพียงแค่ค้นคว้าจากในข่าวในพระราชสำนักก็จะเห็นแล้วล่ะครับว่าพระราาพระบรมราชูปถัมภ์ในการศึกษาพระปริยธรรมนี้อย่างไรพระองค์ทรงเป็นองค์อุปถัมภ์และส่งเสริมศาสนาทุกศาสนาในประเทศไทยในทุกปีที่ผ่านมาเสด็จพระราชดำเนินไปในการศาสนพิธีและโอกาสสำคัญของชาวไทยมุสลิม อาทิงานเมาลิดกลางที่จัดขึ้นเพื่อรำลึกถึงาศาสดามูฮัมหมัดพิธีพระราชทานรางวัลการทดสอบการเชิญพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานระดับภาคใต้และระดับประเทศวันที่21พฤศจิกายนพุทธศักราช2562พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จออกทรงรับสมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิสประมุขแห่งนครรัฐวาติกัน ในโอกาสเสด็จเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการอย่างสมพระเกียรติด้วยพระราชจริยวัดที่งดงามแสดงถึงความสัมพันธ์ดีเป็นที่ประจักษ์แกค่คริสตศาสนิกชนและประสงกนิกรทรงจเจริญรอยตามพระบูรพมากษัตริยาทิราชแห่งราชบุ์จัก,กรีที่ทรงตั้งมั่นพระราชาลัอไทยเกื้อหนุนเกื้อกูลเผยแผ่และทำรงไว้ซึ่งการสืบทอดพระพุทธศาสนา ดังที่ทรงปฏิบัติพระราชะกรณียกิจด้านศาสนาและเป็นองค์อุปถัมภ์ในทุกศาสนาอันเป็นความปลื้มปิติแก่ราษฎรชาวไทยทุกปูเ่รา